ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม อ่า วันนี้ก็มาด้วยบรรยากาศเนาะ เย็นตั้งแต่เช้าเลยเนาะ
ใช่ แล้วก็เหมือนฝนจะตกเลยพี่โอ
ครับผม
นะครับวันนี้อากาศดีๆแบบนี้ครับก็เหมาะสำหรับโอกาสพิเศษแบบนี้เลยสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาครับบ้านเดี่ยวใกล้โลตัสนะหลังนี้วันนี้ราคาพิเศษครับเปิดราคาไปเลยครับกับราคาเพียงแค่หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นบาท
ก็เรียกว่า ครับ อ่า ครับผม
นะครับนี่
ราคานี้พร้อมโอนนะครับ
ราคาประเมินออมสินเคยไว้ได้ที่ประมาณสองล้านสี่ถึงสองล้านห้าพูดงี้ดีกว่าแต่วันนี้เราโอกาสพิเศษกับอากาศดีๆแบบนี้หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นใครที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวใกล้โลตัสนะ
ครับผม ครับผม อ่า
บ้านเดี่ยวราคาทาวน์เฮาส์
ครับผม เป็นบ้านเดี่ยวนะครับ เนื้อที่ เจ็ดสิบเอ็ด ตารางวานะครับสามห้องนอน
ครับ
สองห้องน้ำครับ อยู่ที่ชุมชนหมู่บ้านรัตนานะครับตรงข้ามเยื้องๆกับโรงแรม
ครับ
เอ้ย โรงเรียนเซนต์แมรี่เนาะครับผม
ใช่ตรงข้ามโรงเรียนเซนต์แมรี่ใกล้ๆโลตัสนี่แหละ
ครับ อ่า
นะครับก็ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวราคาพิเศษต้องติดตามไลฟ์สดนี้
ครับผม
นะ อย่างที่ยอกบอกมาเลยเดี๋ยวเข้าไปดูด้านหน้านิดนึงด้านหน้าก็ต่อเติมไว้เรียบร้อยนะเป็นบ้านเดี่ยวที่
อ่า อ่า เกือบ
เขาเจ้าของเขาเก็บงานละ
ใช่ใช่
รีโนเวทเนาะสีภายนอกภายใน
เจ้าของอยู่เอง เป็นบ้านเจ้าของอยู่เองครับ
ประวัติดี
อ่า ประวัติดีแน่นอนครับผม
นะครับ พอดีหลังนี้ทางพี่เจ้าของเขาย้ายไปเป็นบ้านสองชั้น
อ่า ครับผม
นะบ้านประวัติดีกล้ารับประกันว่าประวัติดีนี่ดีกว่าเพราะคุยกับเจ้าของตลอดแล้วก็โดยอย่างที่บอกราคาทาวน์เฮาส์เลยหนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นเนี่ยคุณได้บ้านเดี่ยวขนาดใหญ่
ครับ อ่า เป็นบ้านที่ต่อเติมนะครับ
นะครับ
หลังคาโรงจอดรถ โอ้โห เต็มพื้นที่นะครับ ปูกระเบื้องเรียบร้อย
โซนโซนแรกตรงที่ยอกยืนอยู่นี้ก็น่าจะสักสามคัน
อ่า ครับผม
นะครับใครไม่ฝาแก่ใจด้านนี้อีกสองคัน
นี่เลย ด้านหน้าได้อีก
ได้เลยตรงด้านนี้ใช้สำหรับจอดรถได้ทำกิจกรรมกับครอบครัวได้เลย
ครับผม
นะครับภายนอกนี่ก็ปูกระเบื้องต่อเติมเต็มพื้นที่อย่างนี้ดีกว่า
ปูกระเบื้อง ใช่ใช่
ท่านใดที่ชอบแบบบ้านที่ต่อเติมเยอะๆอะไรเยอะๆหลังนี้ตอบโจทย์ดูแลง่ายสะดวก
แล้วก็ที่สำคัญนะครับ
นะครับ
เป็นบ้านพร้อมเข้าอยู่เลยนะครับ แอร์เออเครื่องทำน้ำอุ่นมีให้ครบ แน่
วัสดุอุปกรณ์ดีเลยนะพี่พี่ผมบอกเลยว่าซื้อบ้านลักษณะสักอายุสักสิบกว่าปีขึ้นไปสิบปีขึ้นไปเนี่ยเหล็กเต็มปูนเต็มแข็งแรงตัวนี้นะครับแล้วก็สารอุปโภคครบเลยนะครับเดี๋ยวน้องเบนมาดูด้านข้างหน่อยเดี๋ยวให้น้องเบนมาดูด้านข้าง
ครับผม ใช่ ครับ เป็น อ่า เป็นบ้านค่อนข้างขนาดใหญ่นะครับ
ใช่ ใหญ่
ใหญ่เลยนะ
ตัวบ้านใหญ่มากครับแล้วก็ในส่วนของการต่อเติมสำหรับหลังนี้ก็อยู่ประมาณสักเกือบร้อยห้าสิบตารางเมตร
ครับผม ครับ
นะครับไม่รวมโรงจอดรถนะเดี๋ยวจะมีพื้นที่ต่อเติมด้านหลังให้ด้วย
อ่า ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
นะครับ
ที่เข้ามาดูไลฟ์ของ AM assets วันนี้ครับ AM assets วันนี้พามาชมบ้านเดี่ยวนะครับ สามห้องนอน สองห้องน้ำ เจ็ดสิบเอ็ด ตารางวานะครับ
ใช่
อยู่ที่หมู่บ้านรัตนานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เสียงชัดไม่ชัดยังไงก็ฝากกด สกิดบอกกันได้
อ่ะอย่างที่บอกเนาะ
<laughs> ครับผม
ก็เราอยู่ในส่วนของด้านนอกเราค่อนข้างครบถ้วนละเดี๋ยวพาเข้าไปดูด้านใน
ครับ
ตัวบ้านด้านในก็จะยกสูงจากนี้สักประมาณหกสิบเซนนะครับ จากพื้นจากพื้นลงจอดรถนะครับก็จะเป็นสูงประมาณหกสิบเซน
ครับผม ก็สวัสดีพี่อภิสลานะครับ <laughs> ดูเผื่ออยากได้บ้านอีกสักหลังหนึ่ง <laughs> ครับผม
ครับผม ได้เลยฮะ มาเลย นะครับ คุ้มนะครับ หลังนี้กับราคาหนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น
ครับ
ขายถูกกว่าราคาประเมินธนาคารนะ
ใช่
คุณได้กำไรตั้งแต่คุณตัดสินใจซื้อแล้ว
ครับผม
นะครับ อย่างเข้ามาตรงพื้นที่หน้าบ้านก็ตรงนี้อะไรพี่
เป็นระเบียงพื้นระเบียงหน้าบ้านก็ถือว่าให้ไว้กว้างนะ
เป็นระเบียงหน้าบ้านนะใช่ กว้างนะ
ปกติบ้านสมัยนี้นะครับ ก็ไม่ได้ให้พื้นที่ทางทางด้านหน้าบ้านเป็นโซนระเบียงนี่กว้างขนาดนี้นะครับแต่อันนี้นี่คือให้ไว้
กว้างครับ
กว้างจริง
ใช่ ประตูก็เป็นไม้แท้ไม้จริงนะ
ๆไหม ครับผม
ก็แกะสลักลูกฟักแล้วก็มีลายมังกร
อืม ลายมังกร นี
สวยๆเคลือบแลกเกอร์เงาๆเลยนะครับ
่
อย่างที่บอกก็คือหลังนี้เขา
สวย
renovate แล้วเนาะพี่โอเนาะ
ใช่ เก็บรายละเอียดสีภายนอกภายในนะครับเรียบร้อย
ใช่
นี่ ก็มี นี่ มีประตูเหล็กดัดด้วยนะ มุ้งลวด
อืมแข็งแรงแน่นหนา
นะ ครับผม
ก็คือใครซื้อหลังนี้ไปคุณจ่ายเงินมาแล้วก็ขนของขนกระเป๋ามาอยู่อย่างเดียว
ใช่ ครับผม
พวกเหล็กดัดมุ้งลวดสีภายนอกภายในเขาจัดการไว้ให้ละ
ครับนี
นะครับ
่
มา
เข้ามาก็จะเจอโถง นี่เป็นห้องโถงนะครับ ห้องรับแขกก็ไว้วางโซฟาดูทีวีได้โซนนี้กว้างขวาง
สบาย ก็ภายในก็ให้เป็นสีขาวเนาะเป็นสีขาวแบบ
ครับผมสีออกคิว
ขาวครีมขาวครีม
ครีมขาวครีมอ่า
นะครับ ขาวอมเทาเทาครีมครีมหน่อยก็แบบนี้สบายตาดิผมว่าเข้ามาก็แสงสว่างค่อนข้างเพียงพอครับ
แล้วก็ ครับผม
แล้วก็ในส่วนที่เป็น ห้องเนี่ยก็จะมีเป็น ห้องทำงานนะห้องที่หนึ่งก็จะเป็นห้องทำงาน
ห้องทำงาน หรือเป็นห้องนอนก็ได้ครับ
ใช่
ก็แล้วแต่
ผมว่าถ้าสำหรับใครครอบครัวไม่ได้ใหญ่มาก
คนที่เข้ามาอยู่เนาะ
ใช้ห้องนี้เป็นห้องรับแขกห้องที่สองก็ได้
ใช
ห่รือว่าเป็นห้องทำงานก็ได้ ก็มีเครื่องปรับอากาศมีแอร์ติดตั้งไว้เรียบร้อย
มีแอร์ ให้เรียบร้อย แล้วก็มีพัดลม
นะครับ
อ่า
เอางี้ดีกว่า
ผนัง
บ้านเขาเพิ่ง renovate ไปมุ้งลวดใหม่ๆ
ใช่ใช่
เขาเปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วเนี่ย
ครับ
มุ้งลวดใหม่เลย ก็แอร์ก็ยังเป็นมิซูนะครับ
ส่วนฝ้าก็โอ้ทำใหม่หมดเลยเนี่ย
ใช่ก็อย่างที่บอก
ครับผม
renovate เรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับ พวกอ่าอย่างเนี่ยฝ้าก็ให้เป็นแบบซีไลน์เนาะเป็นฉาบเรียบไว้ให้ติดตั้งไว้ให้นะครับ
อ่า ครับผม ก็โซนด้านหน้าของตัวบ้านแล้วเดี๋ยวเข้าไปห้องนอนที่สองนี่
อุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยเขายัง
โอ้ยังไม่ได้แก้เลยเนี่ย สุดยอด เหมือนเหมือนบ้านใหม่เลยเนี่ย
อุปกรณ์ไฟฟ้า ร้านแปดห้าพี่โอทำเลใกล้โลตัส
ใช่ ครับผม
เอางี้ดีกว่า
นี่
คุ้ม
คุ้มครับผมบอกได้เลย
อันนี้ห้องนอนที่สองอ่ะเดี๋ยวให้เปิดเข้าไปดูให้น้องเบนซ์พาเดินเข้าไปดูห้องนอนที่สองก็เหมือนกันครับพี่ก็อันนี้ก็วางเตียงห้าฟุตได้สบายๆนะก็มีแอร์ติดตั้งไว้ให้นะครับ
อ่า ครับผม อืมมีแอร์ นี่มีแอร์เกือบทุกห้องเลยนะเนี่ย
ถูกนะ
โอ้ นี่พร้อมเข้าอยู่จริงๆเลยนะครับ
ใช่
เป็นบ้านที่ว่าคุ้มมากครับ นอกจากคุณได้ตัวบ้านเลยคุณก็จะมีส่วนที่แบบว่าอาจจะไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ได้อีกนะ หลังนี้นะ บอกว่าเหลือๆแน่นอน ครับ อ่าถัดจากห้องนอนที่สองนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูห้องนอนใหญ่นี่เป็นห้องนอนใหญ่ห้องนี้นะครับจะมีลักษณะพิเศษก็คือมีห้องน้ำในตัว
ใช่ครับ
ครับผม
ก็อย่างห้องนอนนี้ก็เหมือนกันครับเก็บงานทรงงานสีให้เรียบร้อยแล้วมีแอร์ติดตั้งไว้ให้เป็นของไซโจเดนกินะ
ครับผม อ่า อ่า
ครับแต่ที่สำคัญห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำห้องน้ำในตัวนะครับ
ครับผม ก็ถือว่าเป็นห้องนอนใหญ่ครับ
ใช่ ก็สุขภัณฑ์ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ
ก็สวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้ก็เข้ามาดูมาชมกันเยอะนิดนึงนะครับวันนี้ AM assets ของเรานะพามาชมบ้านเดี่ยวหนึ่งชั้นนะครับเนื้อที่เจ็ดสิบเอ็ดตารางวานะครับสามห้องนอนสองห้องน้ำครับอยู่ที่หมู่บ้านรัตนานะครับ
ครับ
ห่างจากโลตัสเพียงแค่ห้าร้อยเมตร
ครับก็แหล่งชุมชนแหละตรงนี้นะครับตรงข้ามโรงเรียนเซนต์แมรี่
ครับผม ครับ แล้วก็ใกล้
ครับ
ถนนบายพาสอ่าวิ่งได้รอบเมืองเลย
ถูก ใครใช้คำว่าตัวเมืองเลยดีกว่า
ใช่
นะ คุณได้บ้านตัวเมือง รีโนเวทสีภายนอกภายในเรียบร้อยหมดแล้ว
ครับ
ตัวบ้านใหญ่ๆโตๆสิ่งปลูกสร้างเยอะต่อเติมครบๆกับราคาพิเศษนะวันนี้ย้ำว่าราคาพิเศษหนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นราคาประเมินธนาคารอยู่ประมาณสองล้านสี่ถึงสองล้านห้า
อ่า อือหือ ขนลุกเลยละใครที่กำลังมองหาเนี่ยบอกไว้เลยเออ
ป่ะเดี๋ยวพี่โอพา
ครับผมเนี่ย
พาไปดูห้องครัวหน่อย
เสร็จจาก
ตัวบ้าน
ห้องนอนโซนหน้าบ้านแล้วนี่ห้องครัวเลยอันนี้โอ้โหไฮไลท์เลย
เนี่ย
ห้องครัว
บ้านแล้วเนี่ยบ้านลักษณะสิ
เขาเรียกว่า บอกได้เลยว่าสำหรับแบบครอบครัวใหญ่ๆเลยนะมีทั้งที่จอดรถประมาณ
อ่า
สี่ห้า คันแล้วก็มีสามห้องนอนมีแอร์ทุกห้องแล้วที่สำคัญห้องครัวเนี่ย โอ้โอโถงกว้างขวางนี่เลยเป็นครอบครัวใหญ่เลยตั้งโต๊ะรับประทานอาหารได้นี่
ตรงนี้ก็เป็นบิวปูนเนาะมีอ่างสองหลุมติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับส่วนท่านใดอยากจะให้มาเก็บรายละเอียดรายละเอียดอยากจะใส่เข้าตรงใส่ประตูประตูพร้อมเดี๋ยวนี้ที่โกลบอลเฮาส์คุณไปหาซื้อเลยอยากให้มันเป็นที่เก็บของด้านล่างใช่ไหมใส่เลย
ครับผม อ่า ครับ อ่า ครับผม
ง่ายๆหรือไปกับ built-in เข้าไปเลยอย่างที่ยอกบอกบ้านลักษณะเป็นสิบปีเนี่ยข้อดีเนี่ยเดี๋ยวนี้ประตูไม้
อ่า ไม่ต้องห่วง
สวย
ไม่มี
ไม่มีใครนั่นแล้วนะพี่
หนึ่ง เหมือนบ้านผมอายกตัวอย่างบ้านผมแล้วกัน อากาศฝนตก
พี่
บวม
นี่บานเป็นหมื่นเลย
<laughs> ใช่ นี่ของแท้นะ
นี่บานเป็นหมื่นนะพี่ไม้เก่าอย่างเงี้ยบานเป็นหมื่นนะพี่
เนี่ย ใช่ผมบอกได้เลยว่า ผมนี่ยังชอบเลยสมัยนี้นะไปหาประตูอย่างนี้นะหาไม่ได้ละ
ไม่มีแล้ว
ใช่
แล้วก็หลังนี้ก็จะมีพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าพวกพัดลมพัดลมติดตั้งให้เรียบร้อยนะ
อ่าพัดลมติดตั้ง ครับผม
ครับผมอ่ะพี่โอพาดูห้องน้ำ
แล้วก็เป็นห้องครัวในนี้ก็จะมีพิเศษอีกก็จะเป็นห้องน้ำด้านหลังใช้เป็นห้องน้ำรวมอ่า
ก็อันนี้ก็ ใช้เป็นสำหรับเป็นรับแขกแล้วกันเนาะ
ครับก็สุขภัณฑ์ก็เปลี่ยนใหม่ให้นะ
ใช่ สุขภัณฑ์ก็เปลี่ยนมาเป็นของอะไร
ครับผม
American Standard แต่ให้น้องเบนซู
ครับผม
นี่นะใหม่ๆเลยเป็น American Standard นะครับ
อ่า ก็ถือว่าบอกเลยได้ว่าถ้าใครกำลังมองหาบ้าน
คุ้ม
หลังใหญ่ๆเนื้อที่โอ้โหขนาดเนี้ยแล้วที่สำคัญอะราคาเนี่ยแค่หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นบาท
นี้ บ้านเดี่ยว
อ่า
รีโนเวทแล้ว
ครับผม
ทำเลใกล้โลตัส ราคาขายเข้าทาวน์เฮาส์
เดี๋ยวยังไม่จบนะตัวบ้านเพราะอย่างที่บอกครับบ้านหลังนี้ได้มีการต่อเติม เต็มพื้นที่นะครับ
อันนี้จะอยู่ในส่วนของบ้านหลักที่เขา
ครับผม
เก็บรายละเอียดนั้นไปละเดี๋ยวต่อเดี๋ยวเราพ้นจากประตูตัวนี้ไปเดี๋ยวไปดูในส่วนที่เขาต่อเติมไว้
ครับผม
นะครับ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นประตูทางด้านอ่าหลังบ้านนะครับที่คอนเน็กที่กับอ่าโซนที่ต่อเติมมานะครับโอ้โหอันนี้ก็จะแม่ ก็เป็นห้องครัวเหมือนกันหรือจะเป็นห้อง
ผมว่าไปเอาไว้ทานอาหารได้
ใช่ใช่
ตรงนี้นะ เอาไว้ทานอาหารทำประกอบครัวไทยนี่พี่โอผมว่านะตรงนี้นี่เป็นครัวไทยนี่เหมาะมากๆเลย
อ่า ครับผม
เพราะมันมีแบบช่องระบายอากาศอย่างพวกนี้
ครับนี่
โอ้โหแม่แค่เปิดพี่โอจริงๆถ้าเราอย่างนี้นะเราปิดมุ้งลวด
อ่า
นะแล้วเปิดเลยนะสบายเย็นเจี๊ยบ
ครับ เนี่ย
นะครับ
ก็ ทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยทุกบอกได้เลยว่ามันคุ้มไงก็คือทุกพื้นที่ในตัวบ้านเนี่ยมันได้มันใช้สอยได้แบบโอ้โหคุ้มค่ามาก
ใช่ คือถ้าเกิดเพื่อนไปใครมา
ครับผม
เราไม่อยากจะไปรบกวนคนในบ้าน
ใช่
สมมติเราเราสองคนนี่เป็นสายแบบพักพวกเยอะเพื่อนเยอะใช่ไหมแขกใครใครมาเยอะ
อ่าพวกเยอะไอ้ ตัวต่อตัวไม่เอาเล่นพวก
ใช่
สู้ไม่ไหว
เกาขึ้นนะครับเนี่ยสมมติอยากจะพาเพื่อนมาใครมารับแขก
ครับ
นั่งตรงโซนเนี้ยผมว่าเหมาะ
อ่า
เราไม่ต้องไปผ่านตัวบ้านหลักตัวบ้านใหญ่เพราะอย่างประตู
ใช่ใช่ จอดรถก็
อย่างประตูตรงเนี้ยมันคอนเน็กเข้าไปตัวในส่วนโรงจอดรถได้
อ่าครับผม
นะครับ
อ่า
เนี่ย
นี่เลยก็เปิดรับแขก
ใช่ สมมุติญาติเรามาใครมาอยากจะซื้อข้าวซื้อของมานั่งทำอาหารมานั่งกินกันโซโล่ตรงนี้เลยตั้งโต๊ะตั้งโต๊ะตาหน้าสักตัวหนึ่งเพียว
ใช่ใช่ ก็ตรงนี้ได้เลย ครับผม อ่าใช่ใช่
สบายเลย โต๊ะหกโต๊ะแบบหกคนก็ได้กำลังสวยไซส์กำลังดี
ครับผมเดี๋ยวนี้โต๊ะก็ มีมากมายให้เลือกนะครับตามห้างต่างๆครับผม
ถูกต้อง
เมื่อวานอาทิตย์ผมก็ไปสอยไว้ชุดหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวให้พี่โอพา ที่ ที่ต่อเติมไว้หน่อยตรงนั้น
ครับผมส่วนด้านหลังนี่ที่เขาได้ทำการต่อเติมนี่ก็คือแบบว่าอย่างดีเลยเช่นกันก็คือ สามารถทำเป็นที่เก็บของหรือทำแบบ
พื้นที่ซักล้าง
ใช่ ได้หมดเลย
ผมว่า ซักผ้า ตากผ้า
ก็ได้ทุกอย่างเนอะ
หรือว่าท่านใด ท่านใดเลี้ยงสัตว์
ก็ได้เลย
ได้นะเลี้ยงน้องหมาน้องแมวทำอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้เทรนด์ของคนสมัยนี้
เพราะว่าเรา อ่า
เลี้ยงสัตว์เป็นลูกเลย
อ่า
นะยอกก็หนึ่งคนในนั้นถ้ามีห้องอย่างนี้นะสบายเลย
ระบบ
ปล่อยเดินไปเลย
มีระบบน้ำไฟฟ้า เรียบร้อยโอ้โห
เอางี้ดีกว่า น้องเบนพาเงยขึ้นไปดู
นี่
เหล็กด้านบนหน่อย
นี่เหล็กอย่างหนานะเหล็กหนานะ
เหล็กเต็มๆใส่ทีที
ครับผม
แล้วก็ กระเบื้องก็เป็นอ่าเป็นไตรอน
ครับผม
ไม่ร้อนนะครับ
อ่า
อันนี้ก็หมดปัญหาเรื่องเสียงเรื่องร้อนไป
ครับ
นะครับแล้วก็อย่างพวกนี้ก็ถ้าเกิดท่านใดกลัวที่จะนั่นก็มาใส่เป็นพวกไอ้มุ้งลวดนิดนึง
เอ๋มุ้งลวดก็ได้ ครับผม
นะครับแต่แต่อันเงี้ยระบายอากาศดีเลย
อ่า
เหมาะเราเดินเข้ามาข้างในผมคิดว่ามันจะอึดอัดนะไม่อึดอัดนะ
อ่าไม่หนักมันโล่งมันโปร่งครับมันสูง
ลมมันลมมันเข้า ใช่
ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับก็วันนี้ก็ เอเมสเซจของเรานะครับพามาชมบ้านเดี่ยวนะครับอยู่ในโครงการหมู่บ้านรัตนานะครับ
ครับ
บ้านเดี่ยวเจ็ดสิบเอ็ดตารางวานะครับสามห้องนอนสองห้องน้ำกับพื้นที่ใช้สอยแบบเต็มๆนะครับ และที่สำคัญราคาแบบโอ้โห ราคา
เพื่อนบ้านดีนะ
ใช่
มีคนอยู่มีอะไรดี ครับ น้องไว้หันมาถ่ายเพราะฝั่งนี้อ่าโอเคเดี๋ยวเราจะปิดคลิปกันตรงนี้แหละก็สำหรับนี้เลยนี่แหละตรงหน้าบ้านนี่แหละมาสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวใกล้โลตัสครับกับราคาสุดคุ้มค่านะหลังนี้เจ็ดสิบเอ็ดตารางวาสามห้องนอนสองห้องน้ำ
นี่ อ่าครับผม ตรงไหน มุมนี้มา ครับผม ครับ
เจ้าของรีโนเวทสีภายนอกภายในไว้ให้แล้ว
ครับผม
เรื่องไฟฟงไฟฟ้าเขา set up ไว้ให้ใหม่หมดแล้วแถมพื้นที่ต่อเติมครบๆแบบนี้นะกับราคาเพียงแค่
อ่า ครับ กับราคาเพียงแค่นะครับหนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นนะครับราคานี้พร้อมโอนนะครับ
ราคาที่พร้อมโอนด้วย
ครับผม
นะครับ
ถ้าท่านใดสนใจนะครับก็มาก็สามารถติดต่อสอบถามได้เพราะทางบริษัทของเรานะครับบริการยื่นกู้ขอสินเชื่อให้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับทุกขั้นตอนไม่ว่าจะฝากขายฝากซื้อไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ
อ่า ถูก ต้อง ครับ ก็ก็ฝากร้านนี้ด้วยสำหรับโอกาสพิเศษแบบนี้ก็ของขวัญปีใหม่เป็นช่วงปีใหม่นะครับเจ้าของก็เพิ่งปรับราคาลงมาบอกว่าอ่ะโอเคไหนๆก็นั้นก็ถือมอบเป็น
ครับผม อ่า ครับ
ของขวัญพิเศษไปให้สำหรับคนที่จะได้เป็นเจ้าของใหม่ไปแล้วกันเพราะพี่ก็รักบ้านหลังนี้ยิ่งเห็นบ้านนี้อ่ะใช่ประวัติดีใช่
ครับผม อ่า ใช่เจ้าของอยู่เองแล้วเจ้าของคนรักบ้านมากดูดิบ้านเนี่ย
นี่เขายังจ้างแม่บ้านมาดูแลตลอดนะเดือนละสองสามครั้งนะ
ใช่ ครับผม ใครได้ไปเนี่ยผมบอกเลยนะว่าโชคดีมากๆ
คุ้ม เพราะเดี๋ยวนี้บอกเลยแค่คุณมาต่อเติมลงรถอย่างพวกนี้
โอ้โหกัน
สามแสน
ใช่
สองแสนสามแสนต้องมีนะครับ
ครับผม
ซึ่งหลังนี้ราคารวมครบทุกอย่างแล้วหนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นโอกาสพิเศษแบบนี้ครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ
ครับ อ่า
ก็ทุกก็ช่องทางฝากช่องทางหน่อย
ถ้าท่านใดสนใจนะครับก็มาก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง สอง
ครับ
หรือที่เบอร์โทรสำนักงานนะครับ ศูนย์ ห้า ห้า สี่ สี่ หนึ่ง สี่ ห้า หกนะครับหรือจะเป็นช่องทาง
ถูกต้อง
ไลน์ ไลน์ แอด TikTok YouTube
ครับ
หรือ Facebook
ใช่
ก็สามารถทักสอบถามรายละเอียดกันได้ข้อมูลต่างๆเรายินดีให้บริการ
ครับ ก็ส่วนในเรื่องสินเชื่อก็อย่างที่พี่โอพูดไป
ครับ
ท่านใดที่สนใจหลังนี้อยากจะ เข้ามาพูดมาคุยกันก่อน
อ่า
เหมือนเดิมก็ยังย้ำอยู่เหมือนเดิม AM assets ราคาโดยตรงจากเจ้าของทุกหลังทุกแปลง
ครับผม
นะครับก็ฝากหลังนี้ไว้ด้วยนะครับราคาสุดพิเศษแบบนี้ก็
ครับผม
คุ้มมากๆแล้วกันใช้คำนี้เนาะบ้านเดียวเดี๋ยวนี้ในเมืองไม่มีหรอกราคานี้ต่ำกว่าต่ำกว่าสองหายาก
ครับ อ้าว เหนื่อยแล้วครับบอกได้เลยครับผม
<laughs> ครับผม มา ก็ฝากหลังนี้ไว้ด้วยครับก็มีอะไรฝากไหมคำคมคำคมมีไหม
ครับ อืม อย่าให้ค่ากับของที่ไม่มีค่า แต่ของที่ไม่มีค่าอาจจะมีค่าสำหรับเราสักวันหนึ่ง
แต่หลังเนี้ยรับประกันว่า
ใช่มีค่าแน่นอน
คุณซื้อไปคุณมีค่าแน่นอน
โอ้โห อย่างมีค่าแน่นอนเลย
นะครับ จัดได้ ราคาประเมินคุณซื้อกำไรตั้งแต่ที่คุณตัดสินใจซื้อแล้ว
ใช่ครับผม
ซื้อถูกกว่าราคาประเมินธนาคารนะครับ
โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเค ครับผมขอบคุณครับสวยๆฮะแปลงนี้รีบเข้ามาดูกันครับ